วันนี้ก็จะเสนอเมนูตำน้ำพริกจี้กุ่งนะเจ้าเนี่ย เอามาทอดเจ้า ทอดเรียบร้อยแล้วก็เอามีเครื่องปรุงก็มีสี่อย่าง พริกเหีย กระเทียมเหีย ผักป้อมใบหอมเหีย หอมแดงหอมเตียมอย่างเงี้ยเจ้า นี่คั่วพริกเจ้า เอาหอมลงไป เอาพริกลงไป เดี๋ยวก่อน คั่วมันไหม้สักหน่อยแล้วก็เฮาถึงเอาหอมเตียมใส่เจ้า มันสุกบ่พร้อมกั๋นเนาะ หอมเตียมมันจะสุกจ๊าเจ้า เตรียมโขลกเจ้าเนี่ย ใส่ลงไปสามอย่าง พริก หอมเตียม หอมแดง โขลกเข้าไป โขลกไปเรื่อยๆ เจ้า พอได้สักพักก็ใส่ ใส่แมงเข้าไปนะ แมงจี้กุ่งเจ้า เอามาทอดหื้อมันกรอบๆ เลยเจ้า เนี่ย ใส่เข้าไปเจ้า จี้กุ่ง ทอดเรียบร้อย เอาไส้เอาหยังออกเรียบร้อย เด็ดปีกออกเรียบร้อย แล้วก็ตำเข้าไปเจ้า ตำไปเรื่อยๆ เจ้า ตำไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันกรอบแล้วเจ้า ตำกำเดียวก็ได้แล้วเจ้าเนี่ย ได้แล้วเจ้าเนี่ย เรียบร้อยแล้ว บ่ต้องละเอียดนักอะเจ้า แต่เอี้ย ใก้ได้แล้วเจ้า น่ากิ๋น น่ากิ๋นเลยเจ้า โอ้ย หอม สุดยอดเลย ไปจี้กุ่ง ซื้อจี้กุ่งมา 100 บาท เนี่ย ใส่ผักป้อมใบหอมเข้าไปเจ้า คนกุเล่กุเล่เข้าไปก่อน คนหื้อมันเข้ากั๋น เจ้า เนี่ย หน้าต๋านี่เจ้า ใส่ถ้วยเรียบร้อยเจ้า ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เตรียมเสิร์ฟเจ้านี่ กิ๋นตวยกั๋นเจ้า มา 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 มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า มีแมงทอดตวยเจ้า จี้กุ่งทอดตวย กับผักเจ้า ผักตี้สวนนี่ละ ผักกาด กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยข้าวเหนียว มาเด้อเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า ทุกๆ คนเลยเจ้า กิ๋นหลายคนนะเจ้า มันจะลำดีเจ้า